8 นาฬิกาพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีกลาโหมยืนยันการนัดพบกับพลเอกเตีย บันห์รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาที่ปราสาทพระวิหารวันนี้จะไม่ทำให้ไทยเสียเปรียบในคดีพระวิหารซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลโลก 10 นาฬิกาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนถาบุตรบอกว่าความร่วมมือฝ่ายความมั่นคงของไทยมาเลเซียเพื่อร่วมแก้ปัญหาไฟใต้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีชี้แกนนำพูโลออกมาให้ข่าวเพราะกลัวตกขบวน 11 นาฬิกาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเตรียมนัดถกการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยให้ปรับแผนรับมือวิกฤตพลังงานบ่ายนี้หลังพม่าเตรียมซ่อมแท่นส่งก๊าซและหยุดส่งก๊าซธรรมชาติให้ชั่วคราว 11:30 น.นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรพบหารือกับนายเหลียงจุนอิงผู้ว่าการเขตบริหารพิเศษฮ่องกงวันนี้โดยหวังประสานความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนและทั้งสองร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามข้อตกลงกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าและเศรษฐกิจ 13 นาฬิกาตัวแทนอีเกียประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับ Nation Channel ว่าได้ระงับการขายมีทบอลทั้งในร้านอาหารและแบบแช่แข็งแล้วตั้งแต่วันนี้เพื่อรอผลตรวจสอบจากบริษัทแม่อย่างละเอียดจึงจะเริ่มขายใหม่หลังมีการตรวจพบการปลอมปนเนื้อม้าที่สาขาในสาธารณรัฐเช็ก